สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยเร็วลูกสวัสดีครับหน่อย ยืนรอพี่แสนคูณนะครับ ฝนตกด้วยวันนี้ วันนี้ฝนตกด้วยนะ อ่ะลูกมากินอ้อยเร็ว คำคูณ คำคูณมานี่มาเอ้ย คำคูณนะ น้องคำคูณ <laughs> กินอ้อยอย่างเดียวเลยเนี่ยวัยรุ่นของเรา สวัสดีครับ คำคูณ ยืนรอพี่แสนคูณมาแสดงไปแสดงยังไม่มานะครับ ฝนตกด้วยสวัสดีครับผม แสนคูณ อ่ะกินอ้อยกินอ้อยนี่อ้อยอ้อยไม่กินด้วย <laughs> ทำไมหน้าตาอย่างนี้อ่ะลูกดู <laughs> อ่ะจะหยิบให้นะ ครับกวนเร็วครับสวยครับสวยก่อนสวัสดีสวย สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วครับยังไงครับยังไง ครับลงลูกครับอ้าวลืมแล้วครับ ครับไม่เป็นแล้วครับ สวัสดีไม่เป็นแล้วนะครับ <laughs> น้องคำคูณ โอ้คุณยายอยากกินหรือเปล่า คุณยายอยู่ข้างหลังครับ ฝนตกหนัก <laughs> ครับผมวันนี้ฝนตกนะครับแต่ว่าไม่หนักนะแต่ว่าตก นิดๆหน่อย ไม่พอก็เปียกตกทั้งวันแหละครับตกนิดเดียวแต่ว่าทั้งวัน อ่ะลูกกินอ้อยก่อน กล้วยยังไม่มีรถกล้วยมาขายนะครับ น้องคำคูณต้องกินอ้อยรอพี่แสนคูณไปแสดงนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ คำคูณคำคูณนี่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  ไปครับเก็บเร็ว น่ารักครับน่ารักน้องคำคูณ อ๋อดูสายตาก็รู้โอ้โห คำคูณ อ่ะลูกเก็บเร็วอ้วนสูงเก็บ อันนี้เร็ว อันนี้เก็บเร็ว อ้วนสูงอ้วนสูงเก็บ เก็บนี่เอาไม่กล้าเก็บ เออเก่งมากเลยลูกงาน้อยงาน้อย <laughs> หวงด้วยอ่ะงาน้อยงาน้อยนี่งาน้อยนะครับ มีงาแล้ว ฝาก FC กดติดตามช่องสำรองด้วยนะครับ ทำไว้ให้น้องแสนคูณนะครับ กลัวช่องจะบินไปกับเขานะครับ <laughs> มี FC เตือนมาหลายคนนะครับ ก็เลยเอาช่องนี้เป็นช่องสำรองให้แสนคูณเลย ชื่อพลายคำคูณ Family นะครับ โอเคอยู่ หาคิดชื่อไม่ได้แล้วครับ มีชื่อนี้ชื่อเดียว เหมาะสุดแล้วใช่ไหมวัยรุ่น นี่หล่อเหมือนพี่เลยอะ <laughs> แต่หล่อกว่าพี่นิดนึงที่มีงานี่แหละครับ งาน้อยงาน้อย โย่ <laughs> น่ารักครับ คำคูณก็วันนี้ฝนตก ทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับนู่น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  มาแล้วครับมาแล้ว นู่น เดินกับใครไม่รู้ไปเดินกับหมูดาวด้วยนะครับ เดินกับหมูดาวด้วย พ่อหมูดาวกลัวเปียก ดูครับดูดู พ่อหมูดาว พ่อหมูดาวกลัวเปียก แสนคูณกับหมูดาว โอ้โหดูน้องครับน้องไปยืนรอ น้องไปยืนรอพี่อะ คิดถึงพี่แสนคูณนะครับ
โอ้น้อย
โอ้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 
โอ้
ฮะ <laughs> ล่อยังนั่นน่ะ
ดาวจะขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
หมูดาวจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วขี้เกียจ อ้าว <laughs> ว่าจะขึ้นรถกลับบ้านครับขี้เกียจครับขี้เกียจเดิน หมูดาวขี้เกียจเดิน <laughs> พ่อเดินก็กลัวเปียกนะครับ แสนคูณได้ติ๊บไหมลูกวันนี้ได้ติ๊บไหม
โอ้ยประมาณครับ
โอ้ยบอกมานครับลูกบ่ได้ ตายแน่ๆเลยน้องคำคูณไม่ได้กินนมแน่เลยพี่แสนคูณไปหาติ๊บไม่ได้เลยเดี๋ยวหนูต้องไปเองแล้วนะครับ
โอ้ย โอ้ยไปไหนก็ไปไหนแล้วประมาณน้องเขา บอกผู้ใดเอาขึ้นมาแห่งเงินครับ
<laughs> พี่แสน คนเอาก็เอานะครับ
น้องแสนคูณแสดงจน
แสนคูณงัดจนเอวเคล็ด
เรื่องน้อย ถอยถอย
งัดจนเอวเคล็ดอยู่แล้ว
โอ้ย งัดจนมาเอวขัดเอวเข็ดเบิดมาเอาคุณมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมากินมา ไหนยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มมองกล้องเอาใส่หัวใส่หัว
เอาครับหนาวหนาว
เอาลงไว้
เมื่อกี้ไปรับ FC น้องดาวมา โอ้ย
ได้แบงค์ร้อยแบงค์แดงไหม
โอ้ยบ่ได้น้ำเขาหรอกครับ
แบงค์เขียวก็ไม่ได้เลยครับ
บ่ได้ครับไปบ่ทันครับบ่มีคนเบิ่งลูกครับ
โอ้ไปไม่ได้ ถอยถอยลูกถอยไปนั่นโอ้จะไปเล่นน้ำ แล้วเอาลูกมา
ถอย เร็วเร็ว
ถอยมาลูก ว่าอะไรไม่รู้เนี่ยมันลองงองแงงเอ้ยเละเชะถอยถอย <laughs> คำคูณยืนรอจนพี่แสนคูณมานึกว่าจะมีกล้วยมาฝากน้อง
ถอยมามามา มา มา
ที่ไหนได้ไม่มีเลยหัวเสียเลยวัยรุ่นหัวเสียเลยเนี่ยวัยรุ่นหัวเสีย
มา
กอดน้องหน่อย <laughs> น้องหนีไปแล้วครับ น้องหนีไปแล้วครับโอ้กอดคอน้องแล้วโอ้
โอ๊ย
โอ้ <laughs> กอดคอน้องแล้วอ๋อน้องน่ารักเนาะ หล่อทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ
ถอยมาถอยมามาโอ้ย
ช่วงนี้
ทำไมหนูแฉะเลย
ช่ องน้องช้างเกิดใหม่เยอะนะครับ <laughs> ช่องน้องแสนคูณนี่เงียบเลยนะ <laughs> วัยรุ่นละเซ็งเลย
โอ้ ย
วัยรุ่นเซ็งเลยนะครับช่องน้องช้างเกิดใหม่เยอะมากเลย
ทำไมดีเลย
FC ต้องกระจายออกไปดูแต่ละช่องนะครับ กลับมาอีกทีน้องแสนคูณไม่มีคนดูเลยโอ้วัยรุ่นหัวเสียเลยเนี่ย
มา มามามา
<laughs> งอนแล้วนะงอนแล้วนะ โอ้มืดมาก
โอ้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 
มืดมากครับ ดูตา
มอง
ดูตา
แน่แน่
แชะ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 เอ้ย
แชะบึ้ง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มัน เห็นเองไง
<laughs>
มันได้บอกเลยมันพันดา
โอ้ถูดาครับฟินฟินคันดูด
พันดา
คันตูดครับ
บึ้งอุ้ยหละ
คันตูดครับโอ้
โอเค ดูพันตู
คันตูด คันตูด
มันจะช่วยเจ๊ใช่ปะ
คุณถอยมาลูกมา
นาทีเลย
เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยว8 นาทีก่อนไปเลย ไปจากไปก่อนนะครับให้ FC ไปไล่ดูคลิปเก่าๆนะ <laughs> ถอยมาเร็ว
เฮ้ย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 ยังไงโอ้โอ้โอ้ต่ำหน่อย
เฮ้ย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  ชายหัวหน่อยชายหัวหน่อย
ใส่หัวหน่อยเร็วใส่หัวก่อนใส่หัวก่อน้
เอ ยเอ้ยแสนคูณเอ้ยเอ้ย
ใส่หัวก่อนเร็ว โอ้ยโอ้ยหนาวไปอย่างคนจะซื้อกัน
ถอย ไปเอาไปเก็บโอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ